ลูกสิถวยยอกรบวงสรวงขอพรเทวาให้คุ้ม ครอง น้องสักดายังแม่พระธรณีวาสีสีโอมนะมะนะมะตาหะเรหะเรนะตสมายาโลกของพระยาเท้าจตุโลกบาลผู้ดูแลจตุโลกิสาจตุมหาราชิกาแดนสวงอธิบดีพระโสโปรดใจห่วมใจสามัคคีโอมามือนี้เพื่อบวงสรวงบูชาแม่ธรณีและเราจตุโลกบาลลูกวายวอน ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุงอาสะโคนโต ปลายิ่งสุปริมาณานุภาเวนะมาละ เสนาปราชิตาหิโส ทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต ปุริมังทิสังทตารโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุ โลติสาทัพทันทะมานะอันถังสุสัทธาโสถิงกะโรนะกุโน สาธุ ของเขียนวันทาองค์พญาวิรูปักขี ข้าเจ้าสุขิเทวานพถึงพญานันตนาคา โลกลุ่มบาดาลอภิวาน พระองค์ผู้ทรงฤทธา ลูกหลานมาถวยให้บูชาสังกวายวร องค์พ่อผู้ศรีสุทโธนาคาแห่งคำชะโนด ยาสีปทุมมาให้พายโพดแผ่บารมี ยอก่อนสักการะถวยบูชา พร้อมทั้งท้ายบายสี ให้ร่ำรวยแผ้วภัยให้มั่งมีพญาที่จะมี ยอกอนบวงสรวงองค์นาคาเทพแห่งเมืองบา มากเบ่งเครื่องพายข้าววันบรวรทั้งมา ด้วยแขนแล่นฟอนทั้งบายวอนให้หอดองค์นาคา ให้หวยหาสาแสงแห่งประชาขอบารมีคุ้มเรา ด้วยโชคลาภวาสนาพระนางเนาพระอ่อนเจ้า เอาเด้อยอก่อนน้อมนอบคนยิ่งใหญ่ ถวยแต่งตานผ่านเจ้าบายสีพวกกันนี้ใครแต่งเตรียมมาบวงสรวงไทยโลกาไปอินถึงบาดาลเจ้า วอนมินเอาเทวาให้มาสู่ ธรณีเขาแม่เจ้าให้หอนมา สีคิดหน้าจากโลกาบาลน้องอัญเชิญว่ารำการบวงสรวงในคราวนี้บารมีลูกมาบูชาพอนาคาเจ้าให้มาเข้าเรื่องน้ำ บารมีคำกำความประชาอย่าได้มีให้มีมาโรคาอย่ามาไกลโชคลาภให้เงินทองเต็มมือเป็นโรคภัยให้ไปย่างทางนี้ฟ้าดินมีสักกาพีบารังผู้ประเสริฐบนบาน คุณพลาให้หอย
นะครับ สวยสดงดงาม งดงามเป็นที่สุด นะครับ นี่คือ ลูกหลานเราชาวเพชรบูรณ์นะครับ
แดง
บ้านนางรำคนวิจิตรศิลป์ นะครับ
พร้อมกันนะคะ อันนี้บุคคลสำคัญค่ะที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลย
ครับผมกราบนะครับขอพรองค์ปู่ดำปู่แดง นะครับ
หนึ่งสองสามคุณป้าพรมาเร็ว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  อันนี้ก็คุณป้าพรก็บุคคลสำคัญ ที่เรามองข้ามไม่ได้ เร็ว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  ไม่ได้ หันหน้ามาทางนี้ อันนี้คือ เรามองข้ามไม่ได้เป็นบุคคลสำคัญค่ะ หนึ่งสองสามสวยๆงามๆ
สาธุ
เสร็จแล้วยืนเรียงแถวกันให้
นะครับ
มหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้เห็นความสวยงามของเรา
นะครับ
ได้มีความสุข พวกเราทุกคน พวกเรามีเพชรเม็ดเดียวกันที่เราต้องรักษาต้องทนุถนอม เพชรเม็ดงามที่นั่งอยู่ตรงนี้ ให้พวกเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาเพื่อ หลวงปู่วชิระวิจิตโต ขอให้ทุกคน มีความปลาบปลื้มปิติ อายุวัฒนะหลวงปู่ ขอให้ท่านเป็นที่พึ่ง ของพวกเรา เป็นเพชรเม็ดงามตลอดของพวกเรา หม้อข้าวหม้อเดียวของพวกเรา
谢谢部落
มาสถานที่ตรงนี้
谢谢部落
พวกเราได้
西萨谢乌萨
พวกเรามีแต่ความสุข
伊萨谢谢部落部落耶稣耶谢
เพราะฉะนั้น
伊萨
น้ำตาแห่งวันนี้เป็นน้ำตาแห่งความที่
谢谢谢谢谢乌谢伊萨
เราไม่เคยตั้งใจว่า
谢谢部落耶稣
บุญบารมีจะได้ขึ้นมากราบขอบารมี
耶乌萨谢谢
หลวงปู่วชิระวิจิตโต
ขอไมค์ได้ไหม ขอไมค์ได้ไหม
ผู้มีบารมี
谢谢部落耶我谢谢部落耶我
ปู่ดำปู่แดง
เอาไมค์เอาไมค์เอาไมค์
谢谢巴勒耶我谢谢巴勒耶耶谢巴
คุณป้าพร
耶萨部落耶耶谢
เพราะฉะนั้นในการที่เราร้องไห้วันนี้ มันเป็นความปลื้มปิติ
萨部落耶
เป็นความดีใจ ที่มันเกิดขึ้นด้วยความสำเร็จในวันนี้ ด้วยบุญบารมีหลวงปู่วชิระวิกิตโต
伊萨谢
แม้แต่ฝนก็ยังไม่ตก แม้แต่แดดก็ยังไม่ออก พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนมีความสุขไหม
部落耶
แล้วเรามาเพื่ออะไรคะวันนี้
谢部落耶耶谢巴谢耶
มาเพื่ออายุวัฒนะหลวงปู่วชิระวิกิตโต เพชรเม็ดเดียวกันไหม หม้อข้าวหม้อเดียวไหม เราจะต้องจงรักภักดีต่อครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะทั้งหน้าและข้างหลัง เรามาสถานที่ตรงนี้ถ้าจิตเราบริสุทธิ์เราได้แน่นอนได้รับแน่นอน วันนี้เราขอแบ่งบุญให้กับทุกคน เราได้รับพรจากหลวงปู่วชิระวิกิตโตผู้ปฏิบัติดีที่ท่านเมตตา เราจะไม่กอดบุญไว้คนเดียวเราจะแบ่งพวกคุณทุกคนนะ ขอให้ร่ำรวยด้วยกันมีอยู่มีกินมีเงินมีทอง เราจะได้รักษาเพชรเม็ดงามของเราไว้ เราจะได้ชื่นชมไปตลอดไม่ว่าจะขึ้นมาหรือไม่ได้ขึ้นมา พวกเราอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่ตลอดใช่ไหม เราขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ
น้ำใจ อันน้อยนิด แต่เรามีความตั้งใจ
ขออนุญาตครับขอ
พวกคุณทุกท่าน ที่มาทำให้ หลวงปู่วชิระวิจิตโตมีความสุขหรือปู่ดำปู่แดงคุณป้าพร หรือพระแม่ธรณีเทวดาฟ้าดินสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
伊萨谢谢谢谢苏
เรา
谢谢部落呀，耶谢部落呀，
ถึงมันจะไม่มากแต่มันมีคุณค่านะ
伊萨谢谢部落西萨耶西萨别西萨，希萨西萨谢谢布索呀，
ถ้ามันเกินก็เอามานะเดี๋ยวมันไม่พอกัน
希萨谢谢部落呀，耶谢谢谢部落基，希萨谢谢部落呀，乌索巴雷呀，乌西萨别谢西，
เราขอให้พวกคุณ ร่ำรวยรุ่งเรือง
希萨谢谢部落呀，乌索耶列基，希萨西萨谢谢谢谢。希萨谢谢部落基，
ปีหน้าเราจะมีวันนี้กันอีก อันนี้มันเกิดขึ้นด้วยความปิติ
希达爹爹爹爹西，
ในการที่พวกคุณ ทั้งสวยทั้งลำดี
希萨谢谢部落西萨，
ทั้งยิ้มแย้มแจ่มใส
希萨希萨希萨
เหลือ
希萨希萨
เราจะไปกราบหลวงปู่ให้หลวงปู่เอา100 ล้านนี้ให้กับเรากับพวกคุณทุกคนนะเราจะไม่รับคนเดียวเราจะแบ่งทุกคน
สาธุ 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 นะครับถือว่าบังเกิดความ